เมียนดูอันนี้สิดูสิน่ะ เออ ปลาไหลโลละสองร้อย
ปลาไหลเลยครับเลือกปลาไหลครับเช้านี่ครับมาตลาดเช้าครับพี่น้องปลาไหลครับ
ปลาไหล ปลาช่อน
โลจักบาท
โลละสองร้อยจ้า
โลสองร้อยอันนี้โลละเจ็ดสิบปลาหมอเข็งปลาช่อนโลละร้อย
สองร้อยครับเออ โลเจ็ดสิบ
เฮ้ยตานซ่อนให้
ครับปลาไหลครับ
เขา
ปลาตะเพียนพี่น้อง
ตะเพียนโลละห้าสิบ
เอาให้โลหนึ่งย่าย
นั่น
ตักใส่ถุงไว้เลย
ไปหาไปโลนึง
สดๆเลย
ครับปลาตะเพียนครับมาจากสระสระครับ
ปลานิ่น มือปลานิ่นใหญ่มากบ่มา
สระเพิ่นนี่ครับน้ำสะอาดเลยครับปลาตัวขาวขาวงามๆถ้าเป็นสระผู้อื่นนี่ผู้ขาก็บ่มักปานใดแต่ว่าสระยายนี่
จ้า ปลานิ่นมันหมดแล้วจ้ะเขาเหมาหมดแล้ว
เออปลาเพิ่นไอ้ น้ำสระเพิ่นมันสะอาดปลากระโตขาวครับโตงาม
โลหนึ่ง
ครับ ครับ
ไม่ได้นาง
ไปลาบโลโลสิเคิงแล้ว
ปลาไหลบ่จ้า
ฝากไว้นี่นะยาย นี่ครับปลาไหลครับบ้านครับ
หกปลาไหลสิจ้ามาซื้อปลาไหลสิจ้า
โอ้
เอาแต่เมียนแถม
ปลาไหลลูก
ปลาครับปลาบ้านๆนะครับเด้อปลา นะครับนี่กับปลาแม่จงมือปลาไหลครับ
จ้าปลาไหลสองร้อยจ้าสดๆเลยจ้า
ปลางามๆครับปลาช่อนตัวงามละถึกๆครับโอ้ยตัวงามครับ
มันพอยีตึกอยู่เห็น
ราคาก็บ่แพงครับกิโลละหกสิบเจ็ดสิบบาทครับ นี่ครับตลาดเช้าครับ
ผมไปเดี๋ยวสั่งมาหนังน้ำเนาะ
นี่ครับ
ไปนั่งข้าง
สั่ง
นั่งพื้นโลด
ปลาบ้านๆครับปลาขาวครับ ปลาขาวปลาบึงครับ เช้านี้ก็คึกคืนนะครับเด้อ หัวหมูด้วยครับเด้อโลละเก้าสิบบาทพี่น้อง
เอาไป
ตัวรอบมาเรียบร้อยครับหัวหมูครับนี่ครับ สดๆครับทุกเช้าด้วยครับเด้อ สดๆทุกเช้าครับ
สดสด
ยัดใส่ก็มีครับ
ร้อยสี่สิบ
ซี่โครงก็มีด้วยครับเด้อ
เอามาเอาหยิบมาหยิบอันนั้นมาใส่กันดิ้นกันนะ
นะ
เอาน้ำมีบ่ในคลอง
ไปแม่ปลาน้ำปลารุ่นรุ่นนี้ปลาน้อย
แม่นบ่เออได้ไปอยู่
เออ นกลงยางได้หรอ
เออ
โคกแล้ว
สิไปอยู่สิไปอยู่
ไปโลด ไปบ่มีเวลาสิไป
นี่ครับ แม่นบ่ครับแม่น
ยาก
แม่นเลยเด้อครับเด้อมีแจ่วมีป่นครับ มีซุปดอกสังครับอาหารบ้านๆครับนะครับซุปดอกสังพี่น้อง แซ่บๆครับนี่นี่ก็
สั่งดอกสั่ง ดอกสั่ง
ย่าอยู่บ้านมาอุดหนุนเพิ่นเรื่อยอยู่ครับ ว่าเรากินผู้เดียวแล้ว
ยาย ไอ้ปอกินผู้เดียวเลยเลย
นี่ครับอาหารบ้านๆครับ สมงัวก็มีด้วยครับเด้อปิ้งปลาครับ ครับ สมงัวก็มี
อิหยังค่ะ
ครับเด้อหมกปลานิ่นก็มีครับสิบบาทสิบบาทครับ
เป็นโรคแบบใดค่ะ
YouTube นะครับ หนึ่งปลาก็มีนะครับเด้อมาอาหารสำเร็จมายำมีไข่ครับ
ค่ะ อาหารสำเร็จค่ะ
มีหลายสิ่งหลายอย่างครับยี่สิบบาทพี่น้องสามสิบบาท ตลาดเช้าบ้านขามครับ
เฮ้ยไงขี้เล็กจะย้ายมาเนี่ย เขาบ่มาขาย อยู่น้ำตัดลง
แจ้งว่าโทรศัพท์ข่อยก็ ซัมซุงเนี่ย จะไปถอยมาอีกเครื่องอยู่สามเครื่องเลยนะข่อย
จ้าไก่ย่างวิเชียร ลงช่องไหนจ้าลงมา
ท่าเมืองครับ
ฮะ
ท่าเมืองช่องท่าเมือง
โอ้ผ้าเบิ่ง
ท่าเมืองเอ็นท่าเมืองเนี่ย
คำใหญ่
ผักสดๆเด้อพี่น้องเด้อครับใหม่ๆสดๆครับผักชีผักหอมครับ นี่ครับผักชีกับสดๆพี่น้องทุกเช้าตลาดตะวันครับพี่น้อง ถือๆกำบักใหญ่เลยครับเด้อผักหอมครับผักชีหอมครับงามครับน่ากินครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมาสนับสนุนลูกหลาน พี่น้องเข้าตลาดเช้าวันขามครับ ครับ สดๆสดๆพี่น้อง
ถุงละเก้า
ถามมา
ครับแต่ก๋วยจั๊บลวก
ไปจับต้มเส้น
ต้มเส้นนะครับเรือตลาดเช้าบ้านขามครับ ราคากับกันเองครับยี่สิบห้าบาทยี่สิบบาทพี่น้อง นี่ครับ ของพอติงเขานะครับตลาดบ้านตำแย่ผมเยินเพิ่งกลับไปครับ
ไปจับไปจับดวน
นี่ครับ
จับดวน
ครับหอมหอมแซ่บๆครับเครื่องปรุงกระไรพี่น้อง
ดวน ต้มเส้นต้มเส้น
ครับต้มเส้นนะครับ นะครับครับ
ต้มเส้นเด้อ ต้มเส้นแซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ยตลาดบ้านขามยามมื้อเช้าเด้อ มาเด้อขายบ่แพงหรอกครับ ราคากันเองบ้านๆเรา ทุกเช้าบ้านขามตลาดนัดบ้านขาม
ครับ ฝากพี่น้องเข้ามาสนับสนุนด้วยครับพ่อค้าบ้านบ้านเข้าตลาดเช้าบ้านขามพี่น้องพอเตียงครับเพิ่นขายทุกเช้าตลาดบ้านจำเริญเพิ่นก็ไปครับ ตั้งในกา พี่น้องเข้าส่วนมากก็สิขายอาหารบ้านๆครับผักกาดผักซี่บักบวบ พริกแตงครับ นะครับ นะครับอีหลาคนสวยมันก็มาขายทุกเช้าครับ ข้างนั้นก็พวก ไส้กรอกพวกฮอทดอกพวก ปลาย่างส้มปลาของแม่จูครับ นะครับ นั่นก็มา ร้านน้องขับป้าได้ครับเด้อ มีไส้กรอกย่างหมูย่างตับย่างมีขนมปังครับสิบบาทข้าวเหนียวครับแหนมกับมีครับพี่น้อง นี่ครับย่างใหม่ๆสดๆทุกเช้าครับขายดีของน้องฟ้าครับมันบ่บ่เข้าครับพี่น้องใครมาซื้อมากินก็ติดใจพี่น้อง ครับตลาดเช้าเฮา สิมีทุกเช้าพี่น้องสดๆย่างใหม่ๆครับ ไส้กรอกครับ หมูย่อฮอตก็มีพี่น้อง ตลาดเช้าครับอาหารการกินอาหารสำเร็จนี่หลายพี่น้องบ่ต้องไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้มันลำบากก็ได้ครับมาซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ หลายครับ
ยางหาให้แต่เต่ามีแฮเก่าเนาะพะยาเมีย อ่าไปแน่จบไปแน่พี่น้อง เดียกให้แน่เนาะพะยาเมียครับต้องการกัน
ครับแม่ไส้ครับ เนื้อนะครับเด้อสดสดครับสดสดทุกเสาร์ครับมีส้ม
กินอะไรคะ เอาเนื้อไหมคะ
มีสมมีลูกชิ้นมีเนื้อแห้งครับ
เนื้อเนื้อต้มก็มีเนื้อลาบก็มีด้วยจ้า
มีสุดต้มแซ่บก็มีครับนี่ครับสุดต้มแซ่บเนื้อถุงละร้อยกว่าบาทครับ <coughs> เนื้อแห้งก็มีพี่น้อง นี่ครับพร้อมลาบก้อยซอยแซ่ของแม่ไส้ครับ ครับ ทุกเสาร์ครับมันจะมาขายทุกเสาร์ ผู้สนับสนุนเฮาก็หลายอยู่เด้อครับเด้อตลาดเช้าเฮา อาหารบ้านๆยอดบักอือลวกใบยอดผักขมครับเอาไปลวก บักตัวผู้บักฮวงครับ นี่ครับ
แมนแมน ผักไปปูน
นี่ก็เครื่องใส่เครื่องสอยด้วยครับเด้อ นี่ครับรองเท้าครับเกิบครับพี่น้องมีทุกสิ่งทุกไส้ทุกหลายราคาครับพี่น้อง เกิบเกิบเกิบ ผมขอพระกวนครับ เก็บเครื่องมือใส่สายกุญจอกกุญแจสายไฟครับมีทุกสิ่งทุกอย่างครับตลาดเช้าครับมันมีตลาดนัดพร้อมพี่น้องมาเด้อ <coughs> มีทุกอย่างนะครับเด้อกระเป๋าก็มีพี่น้อง กระเป๋าวัยรุ่นก็มีครับกระเป๋าผู้เฒ่าผู้แก่ก็มีครับพี่น้องราคาเป็นกันดี นี่ครับเสื้อผ้ามือครับน้องเด้อเสื้อผ้า ลำยุคกับสไตล์วัยรุ่นผู้เฒ่าก็มีพี่น้อง
อันหนามาเนี่ยผัว
คึกคืนนะครับ ตลาดเช้าครับมีเสียงเพลงฟังพอนะครับพ่อค้าเฮา
เพลงบ่หอยเชอรี่
หอยครับหอยครับ ครับหอยเล็กหอยใหญ่ครับหอยเชอรี่ครับ ครับ หั่นให้พร้อมทุกเช้าเลยครับเพื่อไปขายครับ หอยเชอรี่เลยครับเด้อ
สิบบาทครับ
ตลาดเช้าบ้านขามเด้อครับเด้อ ก็คึกคืนอยู่ครับ ก็ผู้สนับสนุนปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องเฮาก็หลายอยู่ครับ ก็ มีทุกเช้าครับอาหารเนี่ยก็สดๆใหม่ๆอาหารบ้านๆก็หลายครับพี่น้อง นะครับ กำลังมาหาซื้ออยู่ซื้อกินครับวันอาทิตย์มื้อนี้ก็ลูกหลาน พ่อแม่เฒ่าแก่เฮาก็หยุดทำการทำงานกับมาหาจ่ายตลาดกันครับ